สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามาเจอกับพี่กับน้องอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้แหละครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เมื่อวานนี่ให้เข้าทั้งสองน้อยอีกแล้วครับ ฟันรูดวิ่ง ก็เป็น น้อยพิเศษนะครับ กับ น้อย วี ไอ พี เขา ตรงๆเลยครับ เข้าตัวฟันเลยครับ ให้วิ่งรูดหาครับ เด่นหา มาหาศูนย์ข้างล่าง วี ไอ พี ก็มาศูนย์หาครับ ให้ว่ามาสองตัวเลยครับ มาแตก แตกสามเด้งเลยครับ นี่ก็สิได้มาเบิ่ง งวดต่อไปแล้วครับบ่รู้ว่า งวดต่อมาสิเข้าอีกบ่แต่ว่าก็ หกงวดหรือเจ็ดงวดนี่แหละครับ ตรงๆมาแล้วครับ งวดนี้ให้เด่นแปดครับวันที่ยี่สิบสี่มีนานี่ รองก็คือรองสี่ครับ รองนี่มีสองตัวก็ บ่สี่ก็ห้าครับ แต่ว่าแอดให้สี่ครับ วิ่งรูด แปดกับสี่ครับ ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามั่นใจแปดครับ ให้ฟันแปดฟันแปดเน้นๆครับ ฟันแปดฟันแปดเน้นๆ สำหรับคนงบน้อยครับ บ่อยาก สิบเก้าบ่อยากเด่นแบบสิบเก้าหางเนาะครับ ก็ให้ แปดตัวครับแปดศูนย์แปดสี่ แปดห้าแปดสอง แปดเก้า สี่แปดสี่สอง สี่เก้าแล้วครับ แต่ว่าแอดกับมันก็มีอยู่เลขอยู่ประมาณนี้แหละครับสี่ มีสี่มีแปดมีห้ามีสอง มีศูนย์มีเก้าแหละครับ เลขสามตัวครับ ห้าแปดสี่แปดสองห้า แปดสองสี่สี่เก้าแปด เก้าแปดศูนย์ เลขเด่น สำหรับงวดนี้เลขแปดครับเป็น พุธกลางคืนครับ เพิ่นเป็นพี่เป็นน้องกันครับ วันพุธกับพุธกลางคืนสี่กับแปดเป็นพี่เป็นน้องกันก็เลยให้ ให้เพิ่นนี่แหละครับมาให้แปดกับสี่นี่แหละเป็นดาวพี่ดาวน้องกันเป็น ครับถ้าผู้ใด เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ใช้เป็น แนวทางซื้อ หวยฮานอยครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับ บ่รู้ว่าสิมาอีกบ่งวดนี้ ก็ เป็นแนวทางเนาะครับถ้าบ่มาก็อย่าโทษกันเด้อครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ